ทิ้งออโต้บอทกูได้ไงเนี่ย
โอ้
เอา
ยเฮ้ยเอ้ยโดน
เอ้ากูไม่น่า
มึงบอกโดนทิ้งก็ได้บอดกูโดนไปเทโอเลยไอ้สัส พระเจ้าลงโทษ
กูไม่น่าทักเลย กูขอโทษ
ไอ้เอ้ยพระเจ้าลงโทษเต๋เลย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเขียวว่ะ
กูไม่น่าไป บอทเลยสัตว์แม่ง
เยอะ
ไอ้เหี้ยพูด
ลงกู
ไอ้ไอ้
พูดชื่อปุ๊บแม่งร่วงเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เอ้ยซูเปอร์เอ้ยไม่ถูกใจสิ่งนี้
นี่กูทักไปได้ไงวะเนี่ย มึงตอบ
เลยสัตว์
เรียกเรียกต้องเรียกเลย
กูเลยสัตว์
เหี้ยโคตรโง่
เออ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 อ่ะเออ
เเฮียจุ๊บดบดนก็มาไอ้สัส
ช่วยเติ้ล
โอ้ยไม่โดน
ช่วยเติ้ลไอสัตว์ไม่โดน
จุ๊บดบดนก็มา
ไอ้เหี้ยมันเรียกว่าซูเปอร์เรียกว่าสัญชาตญาณเอาตัวรอด
เฮีย
เออกูตายแล้วไอ้เหี้ย
สี่สอง
ตรงนู้นมีไฟกระพริบอ่ะ
ยังเหรอจะเอาอีกเหรอ
ปาไปตรงนู้นก่อน้
โอ ย
จะไปไหมล่ะ
ไป
โอ้ยกูโดดออก
โอ้โห
กูไปก่อน
จากหุ่นเลยแม่งเลย โอ้ย กูต้องโดดออกจากหุ่นเนี่ย
พวกมึงดูนะกูไปก่อนนะ
มันมีมันมี
ถอยก่อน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 
มันมี artillery นะมันมี artillery นะ
กูเก็บไว้ให้มึงดอกสุดท้ายเลย ไม่ใช่เลงตัวนู้นไอ้ควาย
โอ้
กูไปแล้วนะเจอกันไม่เจอกู
รอดกันไหม
เข้ามาแล้ว
เอากูคนสุดท้ายเหรอ
เออแล้วดูเป็นฝูงอะข้างหลัง
เฮีย
เฮ้ย ระดับเก้าก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า
ทำได้
โอ้โห
ไม่เท่าไหร่นี่ว่า
ตายน้อย
ตัดภาพไปตอนสต็อกเกอร์ครับ
ตายน้อยกว่าระดับเจ็ด